สวัสดีค่ะ พบกับ Kwangtung Story อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำวุ้นให้แม่กันค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนี่เลยค่ะ เป็นนมจืดนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้เนาะ ก็จะมีกลิ่นมะลิ มีน้ำตาล มีผงวุ้นนะคะ แล้วก็มีปีโป้จ้า ขั้นตอนแรกนะคะ กวางก็จะแช่ผงวุ้นไว้ในน้ำนะคะ เป็นเวลา สิบห้า นาทีให้วุ้นเนี่ยอิ่มตัวขึ้นมานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็ไปทำการอ่าแกะปีโป้กันจ้าระหว่างรอผงวุ้นอิ่มตัวนะคะ กวางก็จะมาเตรียมปีโป้ใส่ภาชนะแบบนี้เลยค่ะ ใครต้องการลายไหนแบบไหนก็สามารถทำได้เลยนะคะ ออกแบบเองได้ง่ายๆจ้า นี่เลยค่ะ สีสันสดใส <laughs> นี่กวางก็จะทำเป็นสองถ้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็พอครบ สิบห้า นาทีนะคะ ก็เติมน้ำให้เต็มนะคะ ก็คือเติมน้ำให้ครบ หนึ่ง ลิตรนะคะนี่ก็พอครบ หนึ่ง ลิตรเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งไฟอ่อนๆกันค่ะ ระหว่างนี้นะคะ กวางก็จะตวงน้ำตาลไว้เลยค่ะ ก็คือกวางก็จะใช้น้ำตาลปริมาณ สาม ถ้วยนะคะ สาม ถ้วยตวง สำหรับสูตรนี้นะคะ ก็จะหวานปานกลางเนาะ สำหรับใครที่ไม่ชอบหวานมากก็สามารถลดปริมาณน้ำตาลลงได้นะคะต่อไปนะคะ กวางก็จะใส่กลิ่นมะลิลงไปนะคะ ให้มันเหมือนแบบเป็นเค้กวุ้น เค้กวุ้นปีโป้สำหรับคุณแม่เนาะ ก็ใส่กลิ่นมะลิลงไปนิดนึง <laughs> นี่เลยค่ะ จากนั้นนะคะ กวางก็จะนำน้ำที่เราใส่วุ้นแล้วนะคะ เอาไปต้มนะคะ ก็คือจะใช้ไฟอ่อนๆนะ ก็จะเคี่ยวเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะนี่เลย เคี่ยวไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะไม่ให้ผงวุ้นที่อยู่ก้นหม้อเนี่ยไหม้ได้นะคะ ก็ต้มไปจนกว่าผงวุ้นจะไม่เห็นเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะ ถ้าผงวุ้นมันสุกแล้วมันก็จะเป็นแบบใสๆนะคะ ระหว่างนี้กวางก็จะเทนมลงไปเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ กวางใช้น้ำทั้งหมดนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร นะคะ ทุกคนก็จะได้วุ้นที่ไม่ได้แข็งหรือนิ่มจนเกินไปนะคะ พอผงวุ้นเริ่มสุกแล้วนะคะ ทุกคนนี่ก็คือมันเดือดไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ กวางก็จะเทน้ำตาลลงไปเลยค่ะ ก็จะใส่น้ำตาลลงไปในตอนนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่น้ำตาลก่อนที่ผงวุ้นจะสุกเนี่ย มันจะทำให้ผงวุ้นเนี่ยสุกช้านะคะ ทุกคนใส่น้ำตาลไปเลย ก็ปล่อยให้เดือดไปอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็พอวุ้นสุกได้ที่แล้วก็น้ำตาลละลายเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเทใส่ภาชนะหรือพิมพ์ที่ทุกคนได้เตรียมไว้นะคะ ใส่แบบนี้ก็ได้ ดูสิคะ หอมหวานมากเลยหมดขึ้นมาเต็มโต๊ะเลย ระหว่างนี้ก็ปล่อยให้วุ้นแข็งตัวนะคะ ก็ถ้ามันเริ่มอุ่นๆก็สามารถแช่ตู้เย็นได้นะคะ นี่เลยค่ะ สูตรนี้ก็จะได้วุ้นที่แบบว่า ไม่ได้เหลวจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปนะคะ เป็นวุ้นเนื้อที่แบบว่ากำลังพอดีพอดีนะคะ แล้วก็สูตรนี้คุณแม่ทานแล้วชอบมาก สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ